ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้มาเล่นนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสอบของผมนะครับผม ก็สัปดาห์หน้าผมก็จะสอบแล้วนะ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายมี Legend Quest อยู่ น่าสนใจเล่นมากเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกหาเวลาเล่นนะครับ แล้วก็ไปตัดต่อนอก ไปตัดต่อหลังสอบเสร็จแล้วก็จะมาลงให้นะครับ ผมได้อัดตอนที่สุ่ม 1,500 Cat Food ไว้ก็ไปดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะสั้นที่สุดที่เคยอัดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปดูได้เลยครับผมครับ เกลือไม่เกลืออยู่กับ 1,500 Cat Food อย่าไปกลัว เราได้ไหม บอกเลย เราได้ Uber Rare แน่นอนนะ สวัสดีพระพุทธเจ้า อ๋อ มีแล้ว โอ้ ขนมปังใช่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องมาใส่อีกนะเบื่อ ตัวใหม่ Super Rare ตัวใหม่ฮะ เพื่อนบอกเกลือทั้งสองตู้เลยฮะ ทั้ง Epic Face ทั้งตู้นี้ ตัวใหม่เราคุ้ม นี่ฮะ ตัว Uber Rare หนึ่งตัว <laughs> ตัวใหม่ด้วย ทาดา อันนี้ก็ตี ตีนี่ฮะ ตีค่อนข้างดี ตัวลอยกับอะไรสักอย่าง น่าจะ Angel เราได้อีกไหม นี่มีแล้วฮะ Weightlifter มีอยู่ห้าตัวแล้ว สุ่มได้ห้าครั้งแล้ว เย้ Happy Halloween โมเนโกะชาน กูมี่เนเนโกะ เป็นเนเนโกะนะ อันนี้ตี critical สวย กงล้อไฟ เกลือ <laughs> โอ้ Witch Cat ก็มีแล้ว เราได้ Uber Rare หนึ่งตัวนะ มีแสงอย่างนั้น Uber Rare ตัวที่สอง สองตัวใหม่ ใหญ่ First Love ใหม่ เมอร์เซีย <laughs> อันนี้ป่ะ ว้าว โอ้โห เราได้เนเนโกะต้องสองตัวใหม่นะ ว้าว ซันนี่เนเนโกะ อู้ 100% ว้าว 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 ว้าว